อ่ะก็มาต่อกับคลิปที่แล้วครับ ก็คือ ยูจีนของเรานั่นเองที่บอกเอาไว้ว่าจะเป็นของยูจีนครับผมต่อจากพิกคิวไอทามาโยระ ก็เริ่มต้นที่อ่าไล่ลายเลยครับ ก็ไล่ลายยูจีนปกติเลยครับนี่ แบบนี้เลยสี่ใบงูๆแล้วก็เกรดสามครับ เกรดสามนี่คือเจอเยอะมากนะ แต่ก็บอกเลยว่า deck นี้มันฮาจริง อ่ะก็จะเป็น ตัวยูจีนสามใบครับเอาไว้ persona นะ แล้วก็เป็น พี อาร์ ของยูจีนนั่นเองนะ เมลฟาก็ใส่สี่ใบ แล้วก็ ออเดอร์ครับออเดอร์ยูจีนครับ ก็คือเห็น retire ในช่วง main phase ก็จะได้จั่วแหละออเดอร์แบบหล่อเท่นั่นเอง แล้วก็นี่ครับผมใบสุดท้ายครับ เกรดสี่ครับผม เอ็กซ์พาริเดียสี่ใบนั่นเองนะก็คือ deck นี้จะเป็นยูจีนสายเอ็กซ์พาริเดียแล้วแหละ เรียกได้ว่าเป็น deck ที่แบบทั้งยิงทั้งทำ wave ได้นะอะไรอย่างนี้ และบอกเลยว่าข้อดีของ deck นี้คือ ชนะคุกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าแบบไม่เจอคุกคีโมนะ <laughs> อ่ะก็มาครับที่เกรดสองก็จะเป็นเนี่ยครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ทาวิสใส่สี่ใบครับ ก็ blast หนึ่ง เมื่อเห็น retire ก็ blast หนึ่งยิงหนึ่งแล้วก็ soul charge หนึ่งบวกหมื่นแค่นั้นแหละ ต่อมาก็จะเป็นคนนี้ครับตัวเก่งของ deck ครับยูจีนก็ ดัตทิตก็นั่นแหละครับเมื่อใบเข้า soul ยิงเกรดสองหรือสูงกว่าและจั่วครับ แล้วก็มีเทคข้างล่างบอกว่า soul blast หนึ่งบวกหมื่นได้เฮ้ย บวกสองพันบวกสองพันตามช่องว่างก็คือว่างห้าช่องก็บวกหมื่นนั่นแหละใส่ไว้สามใบแล้ว แล้วก็เกรดหนึ่งก็จะเป็น พี จี สี่ครับแค่นี้แหละแล้วก็เต่าสี่ใบ มีแค่นี้เลยเต่าเก่งแน่นอนเก่งมากๆ แล้วก็ trigger ก็ trigger ธรรมดาเลยครับ over หนึ่ง คีเจ็ดใบครับ แล้วก็ front สี่แล้วก็เป็น heal อะไรก็ได้แล้วแต่คุณอยากจะใส่ครับสี่แค่นั้นเอง ก็จะเป็น deck มาตรฐานของ ยู จี ครับ แต่ก็ข้อดีคือ เป็น deck ยู จี ที่มี wave นั่นแหละ ก็ คงมีอยู่แค่นี้ครับ ก็คือจะไปไว้แหละครับง่ายๆ ก็คงจะไว้เจอคลิปใหม่ครับ น่าจะเป็นเนวาน่านะต่อไปอ่ะ